สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชัน บนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ โดยจะเป็นการเปลี่ยนชื่อบัญชี Google ของเรากันนะครับ จะทำผ่านมือถือนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนและก็ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Google บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Google กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของบัญชี Google นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าการจัดการบัญชีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของจัดการบัญชี Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของการจัดการบัญชี Google กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่สองกันนะครับ เมื่อ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าชื่อนะครับกันได้เลย เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าชื่อของเรากันนะครับ ก็ยังจะเป็นชื่อเดิมของเรากันอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการแก้ไขชื่อของเรากันได้เลยครับ เมื่อเราแก้ไขชื่อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการเลือกไปในส่วนการบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง ขวามือกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาเมื่อคลิกบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนระบบนะครับก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของ การจัดการบัญชีนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะชื่อของเรานะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนไปนะครับ ตามที่เราได้ทำการแก้ไขไปนะครับ ก็จะมีสองจุดสองที่นะครับที่ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Google ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ